เฮ้ยบิน โอ้เบ็ดยาวเนี่ยใครตัดให้ ตัดเองดิทำเองด้วย โอ้ยนี่อย่าอะไร ปูนาหรือปูนมปูนมเอ้ยไม่ใช่ปูนา
ปุกกี้ ปุกกี้ วันนี้น้องว่าเราจะได้ปลาอะไร
โอ้ไม่ได้เขาไม่ให้พูดโบราณเขาถือไม่ดี นั่นแหละ ไปไปไปกันเถอะ ไปละ
เฮ้ยมาร์คไม่ใส่ผิดนั่นน่ะ
โอ้เอา
มานี่เดี๋ยวเราสอนใส่
ใส่ให้ดูดิ
ตรงนี้นะ เฮ้ย
เฮ้ยนายเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรลาเล่น
เอาไอ้ห่า
ตรงนี้นะ
เล่นมันเป็นเล่นแล้วนะ เฮ้ย เซ็งว่ะเนี่ย ตกเบ็ดมาตั้งนานเห็นปลาสักตัวเลยเฮ้ยกิดแกได้ไหมวะ
ข้าวก็ไม่ได้ว่ะ
โอ้เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย
โอ้ย น้ำขุ่นอย่างเงี้ย สงสัยปลาจะไม่มีแล้วมั้ง มันจะมีไหมเนี่ยปลาเนี่ย
เองก็เห็นสิวะ
ก็ว่าว่ะถูกของไอ้กิดมันว่ะ น้ำขุ่นเหมือนโอวัลตินเลยเนี่ย ใช่ป่ะกิด
เออ ก็ดูเหมือนไอ้มาร์กว่าแหละ ปลาไม่เห็นกินเบ็ดเลย ไปเรากลับบ้านเถอะไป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 
ไปไป
ไป
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปกลับกลับกลับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมน้ำขุ่นจังจะซักผ้าได้ไหมเนี่ย
เราว่าได้นะ
ไม่ได้
ได้
หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะเราลองซักดูก่อนก็ได้ น้ำใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้อยู่มั้ง
น่าจะได้อยู่อ่ะ ลองเทลงมาก่อนสิ
นี่เราเตรียมผงซักฟอกมาด้วย
ไม่ต้องหรอก ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ของโรงเรียนเราดีกว่า ไม่เป็นอันตรายด้วยนะ
ใช่
โอ้ เราก็ต้องลองซักดูก่อน
ไหมเราบอกแล้วมันซักไม่ได้ดูสิ โอ้ซักไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะแล้วเราจะหาน้ำที่ไหนซักกันดีเนี่ย
โอ้ ทำยังไงดีล่ะ
สวัสดีเจ้า
เอ อสวัสดีครับ เออ ลูกลูกหลานหลานนี่ป้ากันไปเนี่ยอย่างมานี่
ซักผ้าเจ้าแต่มันซักบ่ได้หน้ามันคุณแกเจ้า
อ๋อน้ำนี่นะแต่ก่อนนี่มันบอกคุณนะลูกแต่ก่อนนี่มันใส เย็นก็เย็นใสก็ใส ใจอาบใจซักผ้าใจ ล้างถ้วยล้างจานอย่างใดหมดบ่เดี๋ยวหา ปลาก็สัตว์น้ำทุกชนิดปูปลาหอยเอียนกุ้งอย่างก็มีหมดเวลาขยากปลานี่ก็เอาถุงไป ร่อนเอามากำเดียวก็ได้มากินแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันบ่มีเพราะมันสารพิษตกค้างอยู่น้ำ ตามลำห้วยน้ำต่างๆเนี่ยมันก็ย่างให้สัตว์ให้หนีไป
เจ้าอยากให้น้ำเหมืองมันใสเหมือนตะก้อนเดี๋ยวนี้มันขุ่นถ้าน้ำใสเหมือนตะก้อนก็จะเอาไว้เล่น
ถ้าขยากน้ำใสแต่ก่อนนี้เสียสละเวลาไปช่วยกัน ตาน รณรงค์ตานไป ห้ามคนบ่ฮือตัดไม้ทำลายป่าที่สาเหตุน้ำขุ่นนั่นเพราะว่ามีคนตัดไม้ทำลายป่าคนยุคคนยาจน หญ้าอย่างก็มีดอยเป็นมดเวลาฝนตกมามันก็สะเอาดิน ลงมาก็เป็นน้ำก็เลยขุ่นยานะ ครับ สวัสดีครับ
เออจริงเออจริงด้วยอ่ะเหมือนที่
ความคืบหน้าปัญหาการบุกรุกป่าต้นน้ำที่จังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำดิบที่ใช้ผลิตประปาหมู่บ้านของชาวบ้าน บ้าน 9 ตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดน่านร้องเรียนกับ
เฮ้ยพวกเราดูสั้นสินั่นมันเป็นเขาเมืองหน้าบ้านเรานี่
การร้องทุกข์ ผู้สื่อข่าวสามนะครับว่าได้รับความที่กลับคืนมาฟื้นฟูสภาพ หลังจากนี้ต้นน้ำขุนสมุน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นหัวหน้าชุด ขณะที่ทีมข่าวก็ลงสำรวจผลกระทบกับชาวบ้านทั้ง 9 ตำบลที่มีผลกระทบพบว่าคุณภาพน้ำในลำน้ำขุนสมุนมีสภาพขุ่นแดงนะครับ จากการชะล้างของหน้าดินบริเวณต้นน้ำชาวบ้านก็บอกว่าน้ำดิบที่นำผลิตประปาหมู่บ้านไม่ได้คุณภาพครับ จำนวนประชากรและการครอบครองพื้นที่ทำกิน
เฮ้ยดูนั่นสิมัวแต่อ่านอะไร
โดยเตรียมนำแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี 2541 มาเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมใน
อ๋อ นี่ไงสาเหตุที่ทำให้น้ำบ้านเราขุ่นเนี่ย
เออจริงว่ะน้ำตกปลาไม่ได้เลย
ปัจจุบัน ก่อนที่จะดำเนินการรังวัดที่จำนวนประชากรและการครอบครองพื้นที่ทำกิน
เออจริงด้วยวันนั้นเราไปซักผ้าก็ซักไม่ได้น้ำมันขุ่น
โดยเตรียมนำแผนที่และภาพถ่ายทางอากาศเมื่อปี 2541 มาเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมในปัจจุบัน
เออใช่อ่ะเหมือนกับที่พ่อวีบอกเลยอ่ะ วันนั้นอ่ะจำได้ไหม ที่บอกว่าถ้าคนตัดไม้ทำลายป่าจะทำให้ภูเขาหัวโล้นแล้วก็น้ำขุ่นน่ะ
ก่อนที่จะดำเนินการรังวัดที่ดิน กำหนดเขตการครอบครองที่ดินทำกินเพื่อไม่ให้ชาวเขาเผ่าม้ง
เออเพราะฉะนั้นนะถ้าเราอยากได้น้ำใสคืนมานะเราต้องช่วยกันรักษาผืนป่าก็ปลูกต้นไม้ทดแทนดีไหม
รุกล้ำพื้นที่ป่าสงวนเพิ่มเติม ในขณะเดียวกัน ถ้าใครครอบครองมากเกินความจำเป็น
ดี
เออ
จะนำ
ดีดีดี
ดี
พื้นที่กลับคืนมาฟื้น
เฮ้ยข้าว่าปลูกต้นไม้แล้วก็มาปลูกกันแล้วนะเนี่ย เองว่าน้ำมันจะใสขึ้นไหมวะ
ไม่รู้ว่ะข้าไม่ใช่ด็อกเตอร์
ต้องรอให้มันโตเหมือนต้นนู้นก่อนว่ะ
เฮ้ยข้าว่าต้องรอให้ต้นไม้ที่เราปลูกน่ะโตเต็มป่าก่อนละมั้ง
แล้วเมื่อไหร่มันจะโตวะ
แล้วเมื่อไหร่เราเห็นน้ำใสกันวะเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะเห็นน้ำใสกันสักทีเนี่ย อยากเล่นเต็มทีแล้ว